เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับผู้จัดการ
พวกเธอคือคนงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ท่านประธานจะเข้ามาดูไซต์งาน ตั้งใจทำงานล่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะผู้จัดการ
กี้ ฉันเห็นเงินมันอยู่ในหมวก ของเธอมีหรือเปล่า
ของฉันไม่มีนะ เงินผู้จัดการหรือเปล่า ลองถามดูสิ
เออจริงด้วย เดี๋ยวฉันมานะ ไปหาผู้จัดการแป๊บนึง คุณบุตรครับ ผมเจอเงินอยู่ในหมวกครับ คุณบุตรลืมไว้หรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากที่เอาเงินมาคืนฉัน เธอเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันขอชื่นชม ที่จริงแล้ว ฉันเป็นคนทดสอบคนงานที่มาใหม่เองแหละ ฉันยินดีด้วยนะ เธอได้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าจ่ายเงินคนงาน ฉันฝากด้วยนะ
ผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เดี๋ยวคุณตามคุณกี้มาให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
กี้ เธอจะคืนเงินฉันมาดีๆ หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
คุณบุตรอย่าแจ้งความเลยนะคะ จะให้ฉันทำอะไร ฉันยินดีทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ฉันจะไม่แจ้งความ แต่ว่าเธอต้องมาเป็นพยานให้กับฉัน บอกว่าเฟิร์สเป็นคนโกงเงินคนงานไป แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่ให้เธอทำฟรีๆแน่ เงินก้อนนี้เธอเอาไปเลย ว่าไง จะทำไหม
ทำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบุตร
สวัสดีค่ะคุณแนน
เรื่องเงินค่าแรงคนงานที่ฉันให้คุณจัดการเป็นยังไงบ้างคะ
สักครู่นะคะ เฟิร์ส เงินที่ฉันให้ไปเมื่อเช้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า งั้น รีบเข้ามาหาฉันด่วนเลย
ผู้จัดการครับคือว่า ผมนับเงินดูหลายรอบแล้วครับ แต่ก็ไม่พอจ่ายค่าคนงาน ขายอยู่ตั้งหลายหมื่นผมว่าต้องมีปัญหาแน่ๆครับ
จะเป็นไปได้ยังไง เมื่อเช้าฉันนับยังครบอยู่เลยนะ อย่าบอกนะ ว่าแกโกงเงินบริษัทไป
ผมเปล่านะครับเมื่อเช้าผมก็นับแล้วครับหนึ่งรอบ มันก็มีเท่านี้จริงๆครับ
ยังจะมาแก้ตัวอีก
แล้วแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดไหมคะ ลองเปิดดูก็น่าจะรู้
คือว่า เมื่อสองวันก่อนช่างถอดไปซ่อมนะคะ
ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วมีพยานรู้เห็นหรือเปล่า
ฉันเป็นพยานได้ค่ะ ก่อนเที่ยง ฉันเห็นเฟิร์สนั่งนับเงินอยู่ที่โต๊ะ แล้วคุยกับใครก็ไม่รู้ค่ะ ท่าทางมีพิรุธนะคะ ฉันว่า เฟิร์สต้องเอาเงินไปซ่อนแน่ๆค่ะ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับเงินพวกนั้น คุณบุตรครับเป็นคนเอามาให้ผม
มาทำงานวันแรก ก็คิดจะโกงเงินบริษัทซะแล้ว คุณแอนคะ จัดการขั้นเด็ดขาดเลยค่ะ
ฉันคงทำแบบนั้นกับคุณเฟิร์สไม่ได้หรอกนะคะ เพราะเขาคือเลขาของฉัน คุณเฟิร์สคะ มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ ผมมีคลิปเสียง ผู้จัดการบุตรคุยกับคุณกี้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเฟิร์ส หลักฐานพวกนี้เพียงพอ ที่ฉันจะจับหัวขโมยตัวจริงได้แล้วค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วล่ะครับ
พวกคุณพูดเรื่องอะไรกัน ฉันไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ หมายความว่ายังไงคะ ฉันงงไปหมดแล้ว
ก็หมายความว่า ฉันจะส่งพวกคุณสองคนให้ตำรวจไงคะ โทษฐาน ขโมยเงินค่าแรงของคนงาน
คุณแนนคะ ให้โอกาสฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะหาเงินมาคืนคุณแนนให้หมดเลยค่ะ
ฉันรังเกียจที่สุด ก็คือคนที่มีนิสัยคดโกงอย่างพวกคุณ ฉันไล่พวกคุณสองคนออก
คุณแนนคะ ฉันถูกข่มขู่จากคุณบุตรค่ะ ฉันเลยต้องทำแบบนี้ คุณแนนอย่าส่งฉันให้ตำรวจเลยนะคะ
คุณกี้รู้ไหมคะ ว่าความซื่อสัตย์ คือคุณสมบัติข้อแรกของพนักงานในบริษัทฉัน แต่คุณไม่มี ฉันเสียใจด้วยค่ะ